นี่นะคะเจเอมี่มีแต่นอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่เบิดมือนะคะไปไปเก็บบักแบล็คเบอร์รี่เลยแม่เลย แกงได้อีหลีทีเดียวเนี่ยผู้ใดพากิน
เออแกงนี่ แกงยอดอ่อนมันนี่
เอาอีหลีเนี่ยบักอันบ้านนี่แหละบักเดือฝรั่ง
เรือฝรั่งนี่แหละโลละตั้งสี่ห้าร้อยที่เมืองไทย
อืม
แต่นี่ตาฮู
หลายขนาด
Got it. Oh my God. Look at that. Look at that.
จนว่าทิ้งเบ็ดไว้จนบ่รู้ว่าย้ำใดจนว่าได้ป่า
ใครได้บอกว่าว่าแม่มันเมื่อยแล้วบ่ปลาแม่นอีหลี
ดังมาก สวัสดีค่ะ <laughs> พบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวิดีโอนี้เรามาตกปลานะคะ แต่ว่ามื้อนี้อันบ่รู้ว่าสิได้ปลาบ่เนาะแต่ว่า เรามีเรามีแบล็คเบอร์รี่นะคะ รอบๆแม่น้ำตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กันนะคะ เดี๋ยวส้มจะไปปลุกเจเอมี่นะคะเจเอมี่เรานอนเนาะ แบบว่าอันกวนเรานะคะ มีแต่นอนนะคะ ก็เลยมื้อนี้ต้องไปปลุกเจเอมี่ไปเก็บแบล็คเบอร์รี่นำกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ติดตามกันมานะคะ เจมี่ <laughs> โดนถ่ายแล้ว ไปเก็บบักแบล็คเบอร์รี่ปะ ไปเก็บบักแบล็คเบอร์รี่เจมี่ นอนเล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละลุก นี่นะคะเจเอมี่มีแต่นอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่เบิดมือนะคะ ไปไปเก็บบักแบล็คเบอร์รี่เลยแม่เลย เนอะ <laughs> วันนี้ส้มมาตกปลานะคะ คือแบบว่ารองเท้าเปียกแล้วเนาะ อ่ะตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เห็นปะอันนั้นเป็นโจเซฟนะคะ แฟนของสามีของพี่เอมมี่นะคะ เขาตกปลาอยู่ตรงนั้นเนาะ ได้ปลาไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ามันตัวเล็กเกินเขาปล่อยลงลงไปนะคะ เมื่อวานนี้เขาได้ตัวใหญ่เลยเขาติดใจเขาก็เลยอยากมาอีกนะคะ เมื่อวานนี้เขาได้ปลาตัวใหญ่มากเลยกับทีมอะ ดูน่าจะมีปลาติดของเขาอีกแล้วมั้ง ตัวเล็กแล้วฝรั่งเขาปล่อยลงน้ำคืนนะคะ อันนี้สองข้างทางที่ส้มเดินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นหมากแบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีหมากองุ่นป่าด้วยเนาะ ส้มเห็นอยู่นะคะ นี่นี่ข้างในนี้มีองุ่นป่าได้เห็นบ่พวงนั่นพวงหนึ่ง เอาไปกินส้มติเจ๊
เอ้ยว่าจะไปตำ
เออไปตำคือที่แซ่บเนาะใส่ปลาแดกน้ำ
อันนี้คือต้นอีหยัง
คือจังว่าอันนั้นเนาะ อันเจ้าเห็นบักไออย่างเขาเอิ้นว่า
ถั่
ธูปโอ้ธูปที่เขาเอิ้นน่ะ
ต้นธูปอันนี้เอาไปแกงได้
ต้นธูป
นี่
คือสิวางสั้น
เขาเอาไอ้ตรงเนี้ยไปแกงเหมือนอ่ะแกงหน่อไม้อ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เอาฉันเอาซื้อหน่อไม้ไปเฮ็ดหยังถ้าเอาไปแกงแค่หน่อไม้ได้
บอถ้ามันถ้ามันมีไง นี่ไง โอ้ยไม่ได้เอามีดลงมาว่ะ
ปาดูเจเอมี่บุกป่าแล้วทีนี้เพิ่งปลุกออกมาจากที่นอนของแกแล้วก็มาปลุกป่านะคะ
นี่ไง เนี่ย
แกงได้อีหลีทีเดียวเนี่ยผู้ใดพากิน
เออแกงนี่ แกงยอดอ่อนมันนี่
เอาอีหลีเนี่ย
เอาช่วงนี้ไปเราไปแกง นี่ กินมันกินได้ที่เมืองไทยเขาก็กินกัน ประเทศไทยเขาก็แกงเขาเรียก
So you get any fish? You get one fish and then you throw it away, that's it?
No, I had two.
You had two?
But yeah, they're like the same size.
Uh-huh, maybe only the small size here, huh?
Why you not จะเอาเอากลับไปตำมินี่ดีกว่า
คิดจะกินเมี่ยงคือสิแซ่บอีหลีเด้เจ๊
เนี่ยกินเมี่ยงมามาเดือ
อันนี้บักเดือป่านะคะ ส้มมันยังไม่สุกนะคะ
ไม่ใช่บักเดือป่าหรอกเดือจริงๆนี่แหละบักเดือฝรั่งนี่ไง
อีหลีเจ๊ อ๋อสุกแล้วป่ะเจ๊
ย่างว่าสุกแต่พี่สิเก็บไปค่อยสิไปตำเมี่ยง
โอเค โอเค
ก็สวยขึ้นหลายอุบัติเหตุมันไม่ใช่ป่าแล้วเนี่ยมันเป็นของจริง เอาไปตำอันนี้เด้อตำองุ่นแล้วเอานี่เมี่ยงเนาะแซ่บๆ
เออเออเนาะอันอันมันอันนั้นเนาะมันมันฝาดตัดกับตัดกับมันสมเนาะ
เฮ้ยมัน เฮ้ยบ่บ่ฝาดปานไหนกินละเมื่อวานนี่
อีหลีเนี่ย
ฉันลองแล้ว
จะมาติดต้นนี้เลยเด็
ฉันเอาต้นที่ฉันเหี่ยวอยู่พุ่นเพิ่งๆพุ่น ป้าดอีเม
มีการเป็นปลาเงียว
มึงอาทิตย์หน้านี่มึงโอ้ยมึงบ่ต้องซื้อบักฟรีกินเลยนี่ดกซ้ำซะอยู่นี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 ่
เนี่ย ดกหลายเนาะเจ๊เนาะ
โอ้ที่โทษอีเท่
บักอันบ้านนี่แหละบักเดือฝรั่ง
เดือฝรั่งนี่แหละโลละตั้งสี่ห้าร้อยที่เมืองไทย
อืม
แต่นี่มัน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 เกิดต้นใหญ่อยู่ใน
เนี่ยมันต้นใหญ่จริงๆนะคะดกมากเลย อาทิตย์หน้าอีกสองอาทิตย์เรามาอีกคงได้กินหมากสุกนะคะ
สุกค่ะมันจะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
เพราะว่าเราเรามาตกปลาบ่อยๆอันนี้เป็นครั้งแรกที่ส้มมานะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้พี่เอมี่กับสามีเขาแล้วก็ทีมนะคะเขาก็มากัน แต่ว่าส้มไม่ได้มาเพิ่งมาครั้งแรก
เมื่อวานนี้ได้ปลากดได้ปลากดคังตัวเบ้อเร่อเลย
ได้ปลากดคังตัวเบ้อเร่อเลยเจเอมี่บอกว่าเอาไปต้มยำกินวะสันว่า เลยเด็ดซอยเราก่อนระวังยางมันถึกเด้อ
ไม่เป็นไรถือก็
ถึกก็
ไม่เป็นไรไม่อันตราย
แม่นบ่ล่ะ นี่เด้นะคะ มันกำลัง ไม่ค่อยมีคนกินเนาะเดี๋ยวสงสัยมันยังบ่สุกถ้ามันสุกเขาบ่ทันมันดอกเขาบ่ซันนกบ่ทันหนูดอก
ถ้า ถ้ามันสุกนี่ในใน market เขาจะขายกล่องหนึ่ง
เมืองดูเล็บงามๆน่ะเบิ่งเด้อ
กล่องละประมาณบางที่ก็สิบเหรียญผู้ใด
เนี่ย
กล่องละสามร้อยผู้ใดอันนี้หัน
เขาคือบ่มีถุงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอา
อันนี้
เอาถุงอันนี้ไป
อันนี้
มีของแท้เอาไปเลย เอายางเต็มมือเราไปไหน ปลุกเจเอมี่มาหาของกินนะคะ ส้มเบื่อแล้วเดินไปเดินมาคนเดียว ก็เลยไปปลุกเจเอมี่มาเล่นโทรศัพท์อยู่
หนาวเว้ยขนาดอัน อากาศดีๆยังลมหลายจนหนาว
อืมดีสิบน
กินหอดยายมะลิเด้มะลิเอ้ยมาไวๆแน่
เจมี่บอกว่าคิดฮอดเจมารีนะคะ เราชอบไปตกปูตกปลาด้วยกันนะคะ เจมารีรู้
มะลิ ไปเมืองไทยอยู่
รู้เขากลับเมืองไทยนะคะ เจเขารู้ว่าอะไรกินได้หรือกินไม่ได้เนาะ อยู่บ้านมีของกินเยอะแยะพากันมาหากินของปลาด้วยมื้อนี้เด้อเอาขออีถือให้
พอละมั้งอีนับ
นี่นะคะ
อุ้ยดกอีหลีแม่เฮ้ย
ดกอีหลี
วิวบรรยากาศโคตรดีเลยอะ
บรรยากาศดีค่ะ
ก็
ยัง <laughs> เจมี่ได้บรรยากาศแล้ว เราก็ปีนต้นไม้เล่นอยู่ตรงนี้นะคะ
เด็กน้อยบ่รู้เนาะโอ้ยมากขนาดได้เป็นเด็กน้อยยังเนาะ
แต่เอาเอาเอาอู้เอาอู้มาห่นเนาะ เอาอู้มาห่นคือสิดีเนาะ
โอ้ย
บ่บ่มีเวียกแล้วปลุกลงมาเรากำลังหลายแล้วงาหักเด้ออุ้ย งาหักทับแล้วสิ เป็นแล้วเป็นแล้ว
Big one.
บิ๊กวันผัวบอกจ้างผัวบอกหลายเจ้าย่างไปเบิ่งหมองทางหุ่นบักย่างหลาย ก่อน
Oh my goodness. Oh, what the who?
หลายขนาด
Got it. Oh my god. Look at that. Look at that. นี่ อันนี้ไม่เอา
เป็นอย่างมันมีขนเด้มันมีอันใหญ่มีหนาม
อือหือ
เขาไม่ได้เอาถุงมาได้เจ้
กลมกลืนกันเลยละเล็บกับมือคน เพ่นไปในตัว
โอ้โหผัวเครือนั้นแห้งไงคักผัวเจ้ผัว ผัวมาบอกย่างหลายเลยผัวเจ้ผัวดกขนาดผัว
อืม
ดกมากนะคะหมักแบล็คเบอร์รี่ขึ้นแบบว่าไปข้างบนนั้นยิ่งดกนะคะ
อืมอืมอืม
หวานบ่เจ้เอาหมักเอาหมักหวานหวานเด้อ มีแต่หน่วยงามๆเด้
อืมอืม
เอาไปตำแล้วจ้ะมือแดงเป็นว่าเลือดออกก็ลดหมักแบล็คเบอร์รี่อ่ะ อืม
อืม
เขาต้องกินหมักตรงๆมันค่อยอีหวานนี่นี่นี่
นี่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 แบบนี้
เนี่ยเนี่ยละ ป้าดกให้ <laughs>
อืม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 
กินเป็นตะอึดตะอยากว่าจังใสนะ
ไม่ใช่หรอกน้ำมันไหล
<laughs> กินเป็นตะอึดตะอยาก <laughs> เออนั่นว่าไงอีหลี อืมเจมีบอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ว่าสันว่าถ้าไปตกปลาตามป่าบ่อยๆนะคะก็จะเห็นเยอะมากๆเลยหมักแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่บ้างหมักเรดเบอร์รี่เฮิร์นว่าราสเบอร์รี่นะคะ บางครั้งก็เห็นบลูเบอร์รี่ด้วยเนาะ แถวป่านะคะ เรากินหมากแบล็คเบอร์รี่อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบักองุ่นป่านะคะส้มเห็นมันหลายอยู่เด้อว่าไหนนี่บักย่างหลายแล้วอยู่ฟังพุ่นนะคะ หลายมากๆเลยเนาะ เรือมาอีกแล้ววิ่งแรงมากเลย
หัวกับผู้เลยนี่
หัวก็ฟูทั้งสองคนล่ะ เบ็ดตกปลานะคะ ถ้าวันไหนได้ปลามันก็คงลากเบ็ดลงไป
ลองไปหยามมันดูล่ะ
เออมันมีแต่นั่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะถ้างั้น ย้ำเบ็ดหมายถึงว่าเอามาดูก่อน มันมันมันมีอันสาลายหลายมันติดขี้ไคลน้ำ ว้าว โอ้เสียงหัวเราะเฮ้ยแล้วมันจมลงไปเอา โอ้ยเบ็ดเบ็ดติดอันนี้ โอ้ได้ปลา ได้ปลาใส่แค่ โอ้ได้ปลาใส่
ว่ามันจนเมื่อยแล้วปลา
โอ้ย
ติดจนเมื่อยแล้ว
มีการมีการบอกว่าได้ปลาเสยนะคะ
ปลาแฮฟฟัน
โอ้
เออ แกได้กัน
จนว่าทิ้งเบ็ดไว้จนบ่รู้ว่าย้ำแต่จนว่าได้ปลา
เคยที่บอกว่าบ่แม่นมันเมื่อยแล้วบ่ปลา แม่นอีหลีจนมันเมื่อยแล้ว
I don't know how many inches is that. <laughs> Wow. <laughs> Oh, I think it's keeper. It's more than seven inches. I think ถ้าอันนี้มันเกินเจ็ด เจ็ดเมตรเราเจ็ด inch เราเอาได้นะคะ แต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นเราเก็บมันไว้ไม่ได้เราต้องปล่อยมันทิ้งลงไปนะคะ เดี๋ยวเราสิไปหาทีมเนาะเขาจะไปหาทีมเราเขาสิให้เขาฝรั่งมาวัดว่ามันเอาได้บ่เนาะ
Wow, Mama. That's twelve inches.
เอาออกเอาออกเร็ว
ว้าวที่
At least.
Good job เราเอาได้นะคะ เราเก็บเอาได้นะคะ
ค่ะ
ทีมบอกว่าประมาณ สิบสอง inch นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะให้ทีมเอาออกให้นะคะ ส้มก็ให้ทีมเอาปลาลงไปแช่ไว้ในน้ำแล้วนะคะ ปลาที่ส้มจับได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูเจเอมี่นะคะ เขาบอกว่าจะตัดต้นธูปไปกินว่าสันว่าข่อยว่าเคยเห็นนะคะ เดี๋ยวไปลองเบิ่งว่าเราสิตัดแบบใดเนาะชัวร์ว่าสันว่าเบิ่ง
เมคชัว
เอา
บอกว่าแม่นี่บ่
เอาแต่ดอกธูปมาเล่นก็ได้เจ้นะมันงามดี มุดปลานะคะ
แม่ มีดเนาะ
บุกขึ้นมามุดปลานะคะ ควักควักอยู่เลย ไหนเจ้ได้วะ กินได้อีหลีดิเจ้ อู้ยแล้วเป็นไส้เกือบส่วนสูงลงมาในน้ำเมืองข่อยเนาะเปียกเบิดเราบดยอดแล้วก้นก็เปียก
มันกินมันมันแก่มันกินไม่ได้
เอาเอาดอกมันมาให้ข่อยแล้วอยากเล่น
เดี๋ยว
โอ้ยดอกจน
ใครจะมาเนี่ย
อันหมู่ของทีมเพิ่นสิมา
เขาไปชุบเขาตาจะไปชุบแล้วทำเป็นอัน ขั้นแรกดอกไม้อันนั้นน่ะเขาห้องยัง
ดอกไม้เหี่ยวดอกไม้แห้งอะเด้
เออแล้วก็ไปชุบสี
อุ้ยมันคือแต่แซ่บแท้
บัวบัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบึ้ง นี่ไงเดี๋ยว
<laughs>
ลอง search ดูว่าต้นธูปน่ะเดี๋ยวเอ้ยจะ search ให้เบิ้ง
มันก็งามนะคือเขากีนะบ้านข่อยเอิ้นว่าต้นเขากีหรือเปล่าต้นเขากี
เนี่ย เนี่ยเขากินได้เห็นไหม
เตรียมที่จะตัดต้มโอ้ว้าว
That's why เนี่ยมันเหมือนกัน Look at that
แมนคือกันมันคือกันแต่ว่าเขาเอาต้นอ่อนมันได้เจ้
กันนั่นไง
อันนี้มันแข็งโพดนะไปเอาต้นนั่นต้นนั้นมันบ่แข็ง น่ะต้นต้นนี้มันแข็งโพดน่ะ
นี่เขาจะเอาตรงนี้
อืมเอาเหงามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นนั่นต้นนั้นมันบ่มีดอก
นี่
เนาะมันกินได้
มันเหมือนหน่อไม้เลยเห็นไหม
มั่นใจแท้ดีว่าเป็นดอกต้นธูปมันฟอแล้วน่ะเจ๊ มันฟอแบบสี่เดี๋ยวเราอะ
เออมันฟอแบบนี้
อ๋อโอเค
เขาไปแกงกะทิหรืออะไรสักอย่างนี่นี่
อืมหอมหอมก็หยวกกล้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถือเอาไปล้างแล้วก็ลองซิมกินสดกินสดได้
หอมกินสดอีดีเนี่ย
เออ
หล่อน้องแล้วว่าที่จะขีดตัวน้องได้เจเมีย
ห่วย
อย่างน้อยนะคะเจเอมี่ก็ลองกัดแล้วคำหนึ่งนะคะแล้วเขาก็เอามาให้ส้มเขาบอกว่าเหมือนหน่อไม้เลยนะคะเดี๋ยวส้มจะลองดูนะคะครั้งแรกเนาะ
เหมือนหน่อไม้กิน
พาน้องไปโรงพยาบาลนะเนาะวีวอวีวอโรง พยาบาลมาหับเอา
โอ้ ไม่ตายหรอก
บ่ตายดอกซะนะเอาลองเบิ่งเนาะ แซ่บอ่ะเอาคือแซ่บแท้
อันนี้ต้องล้างก่อน เห็นไหมเหมือนรสชาติหน่อไม้ไหม
เออมันแซ่บกว่าหน่อไม้หน่อไม้มันขมอันนี้มันบ่ขมเด้เจ๊
บอกมันออกนิดๆอยู่
คือจังคือจังทางบักเผาน่ะอันคือจังเขาเอิ้นว่าอันแกนบักเผาที่มันขาวๆน่ะไหม
บอกว่ามันกินได้ต้นทูบ
ต้นธูปปกติหัวจะรู้นะคะว่าหัวจะรู้ฉันว่าเพิ่งจะรู้นะคะว่าต้นธูปมันกินได้นะคะ อือหือ เหมือนเอยอดอ่อนมะพร้าวเลยนะคะเนี่ย วันนี้พากันกินของปลานะคะ
เนี่ยหญ้าเอ็นยืด
<laughs> หญ้าเอ็นยืดเหรอสันว่าเอาไปใช้แทนย่านางได้นะคะอันนั้นเจ๊บอกเห็นไหมบอกองุ่นอยู่ตรงนี้เยอะเลยเอาเจ๊มาเก็บเอาบอกองุ่นไหมเจ๊เนี่ย บอกองุ่นย่างหลายนั่นเจ๊เอาไปตำนะ องุ่นป่านะคะ
โอ้ my god
มันมีสองพวงสามพวงระวังหนามเด้อ เอากันไปเอามีเสียบ่ ใครว่ามีเสียยังตัดดีก็อันนั้นเด้เอา
โอ้ my god เบิ่ง
อ่ะ มีดของอีทีมมันไม่ค่อยคมนะคะ
มีด
ทีมมันไม่ค่อยรับมีดเนาะ
กลัวเมีย
กลัวเมียจริงๆนะเขาบอกว่าคนมีดไม่คมกลัวเมียเอาจะเอาต้นธูปก็เอาไว้น้ำ แล้ววันนี้อัน เอาเอากรรไกรไป แป๊บหนึ่งพับมีดก่อนเด้อ
จับมือ
อืม กรรไกรอันนี้แพ็คของ องุ่นป่าเยอะเลยนะคะ
บอกดิดิดูดิมีแต่มีแต่ต้นองุ่นมันเป็นเครือ
<laughs> มีแต่ต้นองุ่นทั้งหมดเลยนะคะ มันเป็นเครือสันว่าเรา
ส้มพี่อยากจะรู้ว่าถ้ามันสุกแล้วมันออกรสชาติแบบไหน
หวานคือองุ่นเขานี่แหละ
อ๋อแต่มันเป็นของป่าใช่ไหม
แม่น
เหมือนต้นที่บ้านส้มเลยไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าของหนูมันมันเป็นองุ่นน้อยนะ ไม่ใช่องุ่นป่า
นี่ไงนี่ครับอร่อยแบบนี่
ว้าว
เล็กแค่ได้
ป๊าดพวงอย่างใหญ่เลย
เสียไปตำเด้อค่ะเสียไปตำ
เสียวไปตำใส่ปลาร้าแซ่บๆนะคะ
คล้ายๆว่าเขาเรียกอะไรตำเมียง
ตำเมี่ยงแล้ว
แต่เอาไปดองอร่อยนะเฮ้ยลองไหม
อร่อยจริง มีแต่คนบอกว่าให้เอาไปดอง Hello Michelle you are on my YouTube channel now.
Oh my God.
Let me give you a hug.
I
Um, thank you for coming.
Hi.
I miss you.
Yeah, you too.
Look at me, I'm all dirty man. <laughs> I got a fish.
That's all right. I know, I heard that. Nice.
<laughs> That's Amy.
Hi. Hi, Amy. Nice to meet you.
That's Michelle.
มิเชล friend
Nice to meet you.
เพื่อน อ่าทีมเหรอ
Are you getting grapes?
Friend team. Yeah, we are getting grape.
เนี่ย
Are they good?
sour
It's sour. We
I love
They're really sour.
love it sour.
sour.
Yeah, that's what I figured.
So we make it spicy sauce with it. So,
Oh, there you go.
like, yeah.
Okay.
<laughs> Hope we got something.
Caught a keeper?
I only got one keeper because um it's fun though. <laughs> I just leave it out like that, and then I when I go check it, I didn't even know the fish in there. <laughs>
No? Mint, mint with fish? Oh, you guys found some
Yes.
figs and nothing's ripe, huh?
เหมือนนี่นะ
<laughs> สนุกไหมคะทุกคนเราไปเก็บหมากผลไม้มาเนาะเดี๋ยวเอมี่อย่าเพิ่งไปนะมาหวัดดีพี่น้องเขาก่อนเลยอย่าเพิ่งไปแล้วบอกว่าหัวจะตื่นผมกระ
Good.
เบิ้งหัวกับปูเอา
ฟูว่าสัน หัวกระฟูว่าสันว่า <laughs> นี่นะคะ
นี่ขอ
<laughs> สองคนนี่นะหยอกแค่กันว่าจะพูดว่าว่าว่าออกเลยเนาะเจมไม่กวนคอยอีกแล้ว
Mint.
มาอย่าเพิ่งไป โอเคค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรานะคะ ที่ไปเก็บผลไม้ป่าเนาะสมวันนี้ส้มก็ได้ปลาตั้งหนึ่งตัวนะคะ เดินไปเดินมาเอาเบ็ดวางไว้ในน้ำนะคะปลาปลากินเบ็ดเฉยเลยเนาะส้มกับเจเจเอมี่นะคะ สนุกมากนะคะ ได้เก็บผลไม้ป่านะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ที่เราพาไปเก็บผลไม้ป่านะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำวิดีโอต่อไปนะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ